เอาละฮะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ อยู่ในเกม ไลเรนเจอร์ นะฮะก็ อันนี้เป็น ID ของผมเองนะฮะซึ่งก็ผมจะมาขายมันนะครับก็ผมไม่รู้ <laughs> นะครับตีราคาไม่ถูกไอตัว ไลเรนเจอร์ นะว่ามันราคาเท่าไหร่ นะฮะ ก็ถ้าใครรู้ก็ บอกหน่อยฮะราคาเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ผม ตัวนี้ครับผมจะมาขายนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดมันนะว่าเขาขายตัวไหนโอดตัวไหนไม่โอด นะครับ ผมว่าอันนี้มันน่าจะกากอะนะครับคือผมเห็น มันพวกโอโดนจะมีโคนันหรือเปล่า นะฮะ แบบ ก็อันนี้นะครับผมขาย200นะครับ200 300ประมาณนี้แหละนะฮะก็ หรือว่าราคาประมาณไหนก็ แฟนเพจนะฮะ แชทก็มาซื้อได้นะครับ โอเคผมขาย300นะฮะดีนี้นะครับผมว่ามันน่าโอเคอยู่นะครับก็เวลยูมาเตอร์ด้วยนะครับก็น่าจะไม่แพงเกินไปไหม ผมไม่แน่ใจ <laughs> ผมขายไม่ถูกฮะลาเรนเจอร์นะครับ ก็ตัวก็ คนที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้นะฮะผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ ก็ อันนี้เนี่ยผมไม่ดูนะ ก็มีมงนะฮะ40นะเกียร์แม็กนะครับพลังชีวิตนี่10ล้าน แล้วก็รู้สึกว่ามีตัวขาวไว้บาวไวเทคเกอร์ด้วยนะฮะนี่หลายคนอยากได้ นะฮะ เกียร์ก็โอเคเลยนะฮะนี่รายละเอียดมันนะ ก็เกียร์นี่ โอดอยู่นะผมว่า นะครับ ผมขายเอา300นะฮะไอตัวนี้นะครับ ไม่ถึง500ผมขาย <laughs> คือตัวมีแค่นี้แหละฮะตัวมันน้อย200 200 300นี่แหละนะฮะ ราคาไหนก็แชทกันมาได้นะฮะ รอแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมเข้าทีม นะฮะเดี๋ยวให้ดูตัว ทัวร์มันก็มีไม่มากนะฮะเกียร์นี่ผมว่ามันเยอะมากนะในคลัง ขอไฟด้วยฮะเน็ตช้า <laughs> เดี๋ยวพูดปรางนะครับพูดเพชรนี้ตัวนี้ก็มีเพชรอยู่237นะฮะ ทอง18ล้านนะฮะ ตัวนี้นะฮะตีด่านนรกแตกนะครับด่านทุกด่านเลย นะครับตีตายนะ มึงช้าชิบหาย <laughs> คือทำไมมึงหมุนช้าจังวะเฮีย เน็ตช้าฮะ มาละ ก็มีเดเนียลนะฮะเดเนียล125เวลนะฮะ ก็มีเดนิสรถมะนาวมีบาว นะฮะที่เหลือก็ตัวกากาก <laughs> ตัวกากากนะฮะก็ไม่แพงนะราคานี้200แล้วก็ที่เหลือมีเลียวนาด7ดาวเยอะมากฮะแล้วก็มี อุลต้าเลียวนาด ที่เหลือก็6ดาวฮะ อุลต้า6ดาว2ตัวนะ เราไปดูเกียร์ดีกว่าฮะ อุปกรณ์ เก็บนิดเดียวก็จะครบแล้วนะ200-300เพชรนะไว้สุ่มได้อีกนะครับ ตัวเกียร์นี่เยอะมากนะฮะ นี่ฮะอันนี้เกียร์อาวุธนะครับ6ดาวนี่เยอะมากเกียร์นะครับอันนี้ก็5ดาวนะ อันนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นหมวกชุดอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้อะไรวะ หมวกเหล็กนะพลังชีวิตบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ200กว่าเยอะมาก นะครับแล้วก็บวกอีก200,000โอ้โห สวยเลยนะครับ ที่เหลือก็6ดาว นะฮะ อันนี้ก็ โอเค มาอีกอย่างนึงนะเกียร์ โอเคประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้นี่เกียร์ดาวเยอะอยู่นะครับผมว่า ก็ไว้มีตอนใหม่ๆก็ยัดเกียร์ได้นะครับ โอเคเลย นะ แล้วก็มี ตัวคาชานะครับ4ใบ4ใบบัก <laughs> 4ใบนะครับ โอเคนะ4ใบนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฮะขอตัวลาไปก่อน นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็ถ้าใครสนใจดีนี้นะครับ200นะฮะก็ลิงก์แฟนเพจ นะครับก็ผมขายไม่ค่อยถูกด้วยนะฮะสำหรับไลน์เจอร์นะครับ